สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Toyota Corolla AE110 นะคะ รุ่นนี้นะคะโฉมตูดเป็ดค่ะ สีเพิ่งทำมาใหม่นะคะ เป็นสีแดง Yaris เลยนะคะ สวยๆ รอบคันกันเลยค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดานะคะ เข้าแน่นๆ ชิดๆนะคะ ไม่เด้งไม่หลุดนะคะ เครื่องยนต์ 5A ค่ะ 1,500 cc นะคะ เครื่องดีไม่ไอไม่ควัน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ 47,000 บาทเท่านั้นนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบๆเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้ครบๆทุกจุดเลยค่ะ เครื่องเล่น CD FM AUX นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เสียงดังฟังเพราะนะคะ เพลินๆนะคะทุกท่าน ความร้อนปกติค่ะวิ่งทางไกลได้สบายเลยนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่มีดังนะคะ ศูนย์ดีนะคะ ศูนย์ตรงดีนะคะ ไม่กินซ้ายไม่กินขวานะคะ สามารถปล่อยมือกันได้นะคะ แต่อย่าปล่อยเลยนะคะ อันตรายค่ะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ อย่างหล่อมาเลยค่ะ ยางปี 2020 นะคะ ใช้กันแบบยาวๆ นานๆ ลืมๆเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ รถคันนี้ก็โอเคอยู่นะคะ พวงมาลัย power นะคะ มีถุงลมนิรภัยด้วยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีปี 65 นะคะ ราคา 47,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะทุกท่าน สนใจขอรายละเอียดหรือขอรูปเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรของเจ้าของนะคะ เจ้าของเขาบอกว่าถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ให้ติดต่อไปที่เบอร์โทรเขาได้เลยนะคะทุกท่าน ส่วนวันนี้มีรูปมาเท่านี้นะคะ หากน้อยไปนิดก็ขออภัยด้วยนะคะ Toyota Corolla นะคะ 47,000 บาทต่อรองกันได้พร้อมใช้งานนะคะ สีสวยรอบคัน แม็กยางหล่อภายนอกภายในโอเคเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ